มาแล้วมืดมาแล้ว
มืดมาอะไรกันเพิ่นเพิ่งจะบ่ายสองบ่ายสาม
ฝน
มาไวก็ดีนะตอนเย็นจะได้ไม่ต้อง ตอนนี้ก็ทันเย็น
เจ้าของมรดก
ยิ่งจะใส หมดไปไอ้คิ้วคนนี้ก็คล้ายๆเหมือนกัน
เจ้าของมรดก อยู่เดียวอยู่อยู่เอา จะอยู่เอาไหม
อ้าวไปไหนกันเนี่ย
ไปสวน
สวน มูลนิธิวิชาราม
พี่อาร์ตกำลังเดินสายไฟ
อืม
พี่อาร์ต
เรื่องไฟ เออ
เห็นถามหน่อย
ฮะ
มันมีแต่กระดาษ ค่ะ
หาเจอยังคนเราเปิดหาเจอยังเจอแล้ว
อันนั้นเต็มเล่มเลยครับท่าน ของพ่อท่านไม่มีแล้วหนังสือ
ไม่รู้
กำลังคัดกรองคำปีหกสองค่ะ
เอาเอาว่าไปตัดต่อไป เราทำแล้วเราก็ลืมหมดแล้ว จำไม่ได้ตัวเองได้ทำแล้วมาดูแล้วเฮ้ยเราทำมาหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ย มาถึงวันนี้มาดูทวนทวนว่าโทเราทำมาแล้วทั้งนั้นเลย เออ
เฮ้ยตกลงเสร็จยังไงนะเนี่ย
ท่านหนูก็เก็บกองนี้ให้เสร็จก่อน
เฮ้ยปีนี้นะเอาปีนี้นะ
ปีนี้ค่ะ
ครับครับ
ไม่ตรงนี้ว่าเผื่อหลวงปู่จะเดินเข้าไปดูห้องเก็บของ
เก็บจริงๆค่ะ
การค่ะ
เอาเข้าไปดูไหม
เอา พ่อดูเองนะ
มั่นใจมากเลยให้หลวงปู่เลยนะ
กินข้าวกินได้สองคำ
เมื่อก่อนเป็นห้อง เป็นห้องพี่แอดเป็นห้องคุณ
เก็บทุกอย่าง
สุมาเก็บป้าคุณครูเมื่อก่อน
มีสารนิพนธ์อยู่ข้างบนค่ะ
เอออยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละค่ะตู้บนสุด ค่ะแล้วก็เดี๋ยวชุดรับแขกจะมาไว้ตู้นี้ตู้หนึ่งเผื่อ แขกไปใครมา มีตู้เสื้อผ้า ตู้เอามาใช้หมดเนี่ย ไม่พอ
มีมีอีกมีอีกเดี๋ยวเขาเอามาคนมาเรื่อยๆเราบอกไปทกจบอกมีเท่าไหร่ส่งมาตู้
ตอนนี้ได้ค่ะ หน้าห้องนี่คือจากชั้นสามลงมาลกหน้าห้องชั้นสองค่ะ
<laughs> บอกเขา บอกเขาไว้บอกเขาไว้ มีเท่าไหร่เขาส่งมาอะไรเงี้ย ตู้เตอร์อะไรเรารับเละ
เรารับ รับหลายหลายบ่มีหมองไว้ซะแล้ว
เอาหนึ่ง
สงสัยจะครบเดือนหนึ่งอย่างที่พ่อบอกค่ะข้างหน้าห้องย้ายลงจากชั้นสามลงมาลกชั้นสองแทน
แต่ดีนะดูดูโปร่งสว่าง
มันกว้างกว่าเดิมสองเท่าอะค่ะ
สว่างกว่าเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็เลยพอได้หายใจออก
ดูเป็นออฟฟิศ
ใช่
หน่อย
แหมก็เลยไปรับเป็นแบบธุรการชุมชนใช่ป่ะ ใครว่า
อ๋อ เป็นอะไรนะชื่อเก่าที่ยาวาดบอกอะไรนะ
ว่า
ศูนย์อำนวยการเรียนรู้
โอ้โห
ชุมชนแต่ไม่ใช่แล้วพ่อครูให้ชื่อแล้ว
อ๋อบอก
พ่อพ่อครูให้ชื่อว่าไงนะนุช
เอาแค่การศึกษาพอ แต่ว่าชุมชนเขาก็มาถ่ายเอกสารมาอะไรแค่นั้นค่ะมาใช้คอมมา
มันก็เหมือนชุมชนแหละทุกอย่างเนาะ
ให้บริการไหม
ใช้อะไร ก็ปกติ
หน่วยงานไหนไม่มีอะไรมาเอาที่นี่หมดค่ะ
อ่า
มันก็เป็นของชุมชนนั่นแหละ
ขึ้นง่ายกว่าเนาะทุกทีต้องชั้นสามอันนี้ชั้นสอง
ใช่ค่ะ
เวลาคนแก่มาถ่ายเอกสารก็ง่าย
คนแก่
เฮ้ยเครื่องถ่ายจะเอาบอกนะเครื่องถ่าย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ใช้ได้ดียังดีอยู่ค่ะ ถ้าจะเอาเครื่องคอมดีกว่าค่ะให้เด็กเรียน
นี
รถ่สั่งกระดาษหน้าเดียวมาเยอะ
ตกลงเครื่องคอมให้ไหมครับ
นะ
เขาจะเอาเครื่องคอมให้ไหมครับ
คำไหน
เครื่องคอมไหน
เอาคอมให้เด็กเรียนค่ะ
การศึกษาเขามีงบอยู่แล้ว
เพราะว่า มันมีไม่ไม่มากค่ะเพราะว่าตอนนี้เอาการห้องกันห้องอะไรมันก็เลยแบบ
ขาดขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
อุ้ย
พี่ม่อนน่ะ
นี่นะไม่ยอมซ่อมค่ะพ่อ ซื้อใหม่เลยพี่ซื้อใหม่เลยพี่เงินอ่ะเงินเงิน
ไม่มีตังค์ให้ซ่อม
ฮะมีจะซื้อใหม่ เก่าไม่ยอมทำอะไร
พี่ม่อนตอนนี้
เสียม่อน
แกมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยยังไม่สิ้นเลยโครงการแกเออ
เสียม่อนยังไม่ยอมซ่อม ซื้อใหม่อย่างเดียว มีแต่ซื้อใหม่อย่างเดียว
โครงการแกเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
สั่งอะไรแล้วคนนี้ต้องตาม
ไอ้เนาะคนของประชาชนก็อย่างนี้แหละ
อันนั้นกลับไปอันนั้นกลับมา
นี่แต่
ละวาน ผมค่ะ
อันนี้ก็อาณาจักรหนึ่งอีก
นี่ยังไม่ผม เดี๋ยวก็จะกั้นอีกอะค่ะตรงเนี้ย
อันนี้ก็โยก
เดี๋ยวก็จะกั้นอีกอะค่ะ
นี่เอาสเก็ตมาเล่นได้เนี่ยวิ่งได้เนี่ย ไปเล่นอยู่ทีหนึ่งเขาเขาเขาว่าเขาแตกหัวศอก
มีมีชุดป้องกัน
ขณะไปถึงบริษัทหูยังอื้ออยู่เลยเครื่องมันเปิด
อ๋อนั่นเคยเล่นนะคะ แถวแฮปปี้แลนด์แถวนั้นใกล้ๆ
แถวไอ้สี่แยกบางกะปิ
เคยไปเล่นแฮปปี้แลนด์
ลงนี่ไหมครับ
อ่ะ
ลงทางนี้เราจะลงทางโน้นเราจะไปดูศพศพเขาเผาไปแล้ว
ทำไมก็เผาแล้ว ก็เก็บดูแล้ว ก็เผาตั้งเมื่อวานวันนี้เก็บดูแล้ว
ต้นใหญ่แล้วนี่แหละมาแต่ต้นเล็กๆตอนนี้มันใหญ่แล้ว
อะไรขาว
ใส่ ดอกไม้ครับใส่ดอกไม้ปลอม
ขาวขาวอะไร
โฟมครับขาวๆโฟม
เอาโฟมใส่ในกระถาง
เสียบไม่มีอะไรเสียบ ดอกไม้ไม่เสียบ
นี่ใครมาทำหินแตกเนี่ย
โอ้โห
ไม่แยกแผ่นดินเนอะ
ยังไม่ถึงดิน
มาทำหินแตกไม่แยกแผ่นดิน พวกนี้กบฏ จัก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  จัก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 
ยังนก
โอ้สงสัยมันเป็นกลุ่มไหมนะจัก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 
ครับเถียงกัน เฮ้ยเรากินข้าวแล้วยังแล้วไอ้คนนั้นมายังไปไหนไหมถามหมด
คนนี้ไม่เห็นหน้าเลย
เออ
หายไปไหนคนนี้ไม่เห็นหน้า
ถูกยิงหรือเปล่า นนเนี่ยนนเนี่ย คือกองมรดกน้อย
เดี๋ยวอีกหน่อย รุ่นเจ้าเพลงก็จะเหมือนไอ้พวกไอ้เจ้าดูแลนะ นึกถึงว่าเจ้าวุ่นเอาไปถ่ายทำภาพยนตร์ต้องเสียค่าขนมไม่ต้องเยอะกว่าจะได้แต่ละฉากแต่ละฉาก โอ้ยแล้วไปเล่นก็เล่นกับมันเหนื่อย ทั้งถ่ายทั้งเหนื่อย ค่าจ้างมันไม่แพงแต่มันเหนื่อย
ฝนตกที่ไหนเราใส่เสื้อกันฝนอ่ะ
ใส่ชุดไว้ก่อนเดี๋ยวใส่ไม่ถูก น้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์
อะ
น้ำมนต์ค่ะ
อ๋อ
น้ำมนต์ตัวเปียกน้ำ
โอ้โหใส่เสื้อแล้วกันฝนเลย
อ้าวเดี๋ยวจำ
ร้อนไหมร้อนไหม
เงินหญิงกิน เงินหญิงกิน
หยังกินหญิงหยัง
ถ้ายาหญิงนี่ต้องออกครึ่งจมูก
หญิงไม่ใช่หยัง
เงินหญิงกิน
หยังกินไม่ใช่หญิง อะไรนี่ตากอะไร
พอไปกอครับ
เอาไว้กอแล้วเยอะ
โอ้
ไปกอไปกอกินกับข้าวต้มครับ
อ้าวฝ่ายทำอาหาร ทำอาหารพิเศษ ผู้มีฝีมือเฉพาะด้านอ้าว
เฮ้ย
คารวะ
ไม่
โอ้น้ำมันแตงจริงด้วยนั่นน่ะ
เราเดินมาดีๆจะมาทำลายร่างกายเรา
ทำขนมอะไรคะ
อ๋อหัวสิงไข่
วันนี้วันนี้หั่นตะไคร้เจ้าค่ะ
ทำประคบค่ะ
หัวสิงไข่
ทำขนมหัวชิงไข่
อ๋อซองให้ยาย
แซวอยู่ไหนล่ะ
บักแซวดองมาแล้วค่ะ
แซวเยอะเลยค่ะที่ต้นที่
วันนี้ได้เต็มกำมังเลยเจ้าค่ะ
เป็นกระมังละ มาดองดองอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูไหมคะ
เออ
เขาจะมาสัมภาษณ์เรา
มาป่วยมากองน้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่
กองน้ำ
กอกน้ำเลย แซวประกอบน้ำ
โน่นน่ะปลาข้าว
เออยังไม่ได้ดองเลยข้างล่างค่ะ
ขอแช่ไว้ก่อนเจ้าค่ะ
อยู่ต้นต้นข้างหลังบ้านนาดาวพรนะคะ
ต้นหน้าราชเกต
โอ้
ต้นนี้รสชาติดีมาก
ทำทำไปประมาณสิบยี่สิบครั้งแล้วค่ะ
ใช่กินทุกครั้ง
เอาไปอุทยานก็ดีค่ะ
มันต้องนั่งกลางแปลง
ว่าอันนี้เราต้มและแช่เกลือไว้ก่อนคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะเอามาทุบ ค่ะ ทุบแล้วก็มาแช่น้ำปูน แล้วก็แช่อิ่ม
โอ้
อืม
ค่ะ
มาเที่ยวศาลาก็หมด
ค่ะค่ะ
ฟักข้าวเอามาหุงข้าวเหนียวกับข้าว
ยังไม่ทราบเอาไม่มาแล้วไปทำ
นั่นแหละของเรามีเองฮะนะบักแซวก็เก็บมาเองฟักข้าวก็ของเก็บมาเอง อะไรก็เก็บมาเองของเราแท้ๆเลยโอ้ดีจังเลย
นี่หมอเขียวเขาเก็บฟักข้าวดีไงคะ เขาใช้ ขวดพลาสติกอะ เขาไปสวมแล้วไม่รู้หยิบไปไหน
อืม อ้าวกูรู้
เอาท่านนายกโอ้โหแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยมาก
เพิ่งกินข้าวแล้วไหมเนี่ย กินข้าวแล้วเนี่ยเพิ่งกินข้าวเหรอพี่แป้ง
ใช่แล้ว
ไอ้นี่มันฝาหม้อนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว
ใกล้ใกล้จะเป็นฝาบาทแล้ว
โอ้โหใกล้แล้วบอก
ค่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้บาทเดี๋ยวไปอุ้มบาท
เดี๋ยวมีคนจองพระไตรปิฎกไว้ไอ้
อุ้มบาทนะเจ้ารุนเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็เห็นออกบาทนะ เจ้ารุนอุ้มบาทนะ
ท่าน สมณะวินไทยขอแรงไปบวชหน่อยแป้งหน่อยสมณะไม่พอใส่บาตร ขอแรงมาบวชหน่อยแป้ง
อ๋อโอเค
สมณะไม่พอไปบิณฑบาต ขอแรงขอแรง เดินถึงไหนมา
เพิ่งจะลงมา
อ๋อ ไม่ลงมากลับแล้ว
เพิ่งลงมาที่ไหนจะขึ้นแล้ว
อ้าว โอ้
อ้าว
ขออภัยค่ะตอบผิดค่ะ
ลงมาตั้งโน่นน่ะข้างไกล
ลงมาแต่บันได
อ๋อลงมาจากบันได
มีปั๊มยังมีปั๊มน้ำมันยังเยอะอยู่เนี่ย
เหลือแล้วปะ
โซล่าเบนซินอะไรยังเหลืออยู่เยอะอยู่
เขาต้องการออกเทน
โอ้ยมีเยอะแยะเนี่ยนะ
โอ้ยขอดเอาไว้ขอด
อ๋อ ไม่ขอเนี่ย
เนี่ยขอดนะ ขอดขอด
ของแพงหมด
ขอดนี่ก็ขอด
เดี๋ยวต้องไปเอาที่แคปซูลมา
นะ
นะขอด
โอ้ของแพงหมดเลยของแพง
เนี่ยนี่ก็ขอด
นี่นี่มีข้าวปุ้นค่ะไม่ห่วง
โอ้กระปุ่นเยอะเว้ย
โอ้มีกระปุ้นมีกระปุ้น
ปุ้นเหลือค่ะ
กระปุ่นเยอะ
ฟ้าไทย
อันนี้ขอดหมดเลยเนี่ยข้าวก็ขอดข้าวเหนียวขอดก็เจ้าขอดเหลือแต่กระปุ่นเยอะ
นี่ตู้ปันสุ
โอ้ย
ไม่รู้จะกินอะไร
โอ้ยนี่ก็อิ่มหลายคนนี่
เราไม่ได้กินกระปุ่นเลยวันนี้กระปุ่น
ลูกศิษย์ท่านน่ะ
ชามกระปุ่นชามมาเลยวันนี้ไม่ได้กินเลย
แม่อะไรนะ เขาเขาขายข้าวปุ้นแล้วโหฉลาดมากเลย ที่อุทยานเขาบอกว่าคนไม่ค่อยชอบกินน้ำยาเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไปกินกับส้มตำได้
โอ้เนี่ยเข้าเข้าอันนั้น
เขาเขาโมดิน
เข้ามอดินอันนี้
เขาบอกว่าวันนี้ขายข้าวปุ้นได้แบบโหหมดเลยเพราะบอกว่าเอาไปกินกับ
อันนี้เฮอันนี้อันนี้ขายเฮ
กับส้มตำได้ คนก็ซื้ออย่างว่าเราทำเอง
เราทำงาน
ทำไมว่าบอกเราทำเองเขาจะต้อง เอาซื้อ
อ้าวเพราะว่าเราคุณภาพเรามีเครดิตเราคุณภาพนะ
ทำไมมันมีเสน่ห์อะไรอะ ฮะ ถ้าบอกเราทำเองแล้วเขามันมีเสน่ห์ยังไงเขาจะต้องเชื่อแล้วว่าจะซื้อถ้าไม่ซื้อไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าไม่มีทำมาทำเองก็ไม่ซื้ออะไรเงี้ย
โอ
เอ๊ะมันมันมันยังไง
้ คุณภาพคุณภาพใช่
โอ้โห
<laughs> เขาเต็มยิ้มอย่าลง
คิวซี ยิ่งกว่าอย.ค่ะ
โอ้โห
ติดเฮนี่ติดเฮ
เออบอย
เอบุบอยนะ โอ
ท่านแซ้วว่าติดเฮน่ะ เออบอยอ๋อติดเฮโอเค
เฮโรอีน อ่าปูเฟือแล้ว ปูเฟือแล้ว
อีกสามชั่วโมงครึ่ง
เอ่อเตรียม
เปิดฟืน
เตรียมทำมาร์คพื้นที่ไว้ค่ะพระท่านเดี๋ยวมีลุงลงมาช่วย
เปิด เปิดฟืนเปิดไฟมันหน่อยที